บรรดาท่านพระภิกษุสมเณทั้งหลายละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ใกล้จะถึงเวลาเจริญพระกรรมาฐานแต่ว่าก่อนที่จะถึงเวลาเจริญพระกรรมาฐานก็จะขอนำอาจารณะสิบห้าท่านได้แก่ความประพฤติประจำ ที่บรรดาผู้มีความหวังดีในการที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคําส่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติให้เข้าถึงความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาแนะนําท่านเสก่อนสำหรับจรณญนาถิ้า เมื่อวันที่แล้วได้ผ่านมาถึงด้านปฐมฌานคือฌานที่หนึ่งซึ่งเป็นอารมณ์ของบรรดาวพวกเราเหล่า,ลาพุทธบริษัทจะต้องปฏิบัติให้ได้และให้ถึงเพราะว่าอารมณ์ฌานได้แก่อารมณ์ทรงสมาธิสมาธิก็ได้แก่การทรงสติสัมปชัญญะนั่นเองสำหรับวันนี้ ก็จะขอ,อนำเอาฌานที่สองคือทุติยฌานมาพูดกับรรดาท่านทั้งหลายสำหรับทุติยฌานฌานที่สองนี่เป็นอารมณ์ที่มีความสูงความดีความเด่นมีความเยือกเย็นเป็นสุขดีกว่าฌานที่หนึ่งสำหรับฌานที่หนึ่งนั่นประกอบไปด้วยองค์ห้าคือวีตก วิจารณ์ปีติสุขเอกคาตาถ้าจะกล่าวกันไปก็เหมือนว่าผ้าชนะหรือว่าแคร่หรือว่าตัางที่นั่งที่มีความหนักมากต้องใช้ขายันไว้ถึงห้าขาเพราะพื้นข้างบนหนักมากจะมีการทรงตัวไม่ดีนัก จึงมีเท่ายันมากสำหรับอารมณ์ของปทุมชานจะขอย่้อนอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าที่กล่าวไว้แล้วเมื่อคืนที่แล้วดูเหมือนว่าจะย่อไปอารมณ์ของปถุมชานที่เรียกว่าได้แก่วีตกก็ได้แก่ความตรึกคือนึกนึกว่าเราจะทรงอารมณ์อย่างนี้ไว้สมมติว่า ท่านจะใช้คำภาวนาว่าพุทโธเอ็งจัดว่าเป็นพุทธานสุสติกรรมฐานถือว่าเป็นกรรมฐานสำคัญบทหนึ่งเราภาวนาอยู่ว่าพุทโธเป็นองค์ประกอบพ่เป็นการส่งตรงท่งสมาธินี่ขณะที่เรานึกถึงคำว่าพุทโธอยู่ อย่างนี้เรียกว่าวิตกหรือว่านึกถึงคำภาวนานี่ในขณะที่เรารู้อยู่ว่าเวลานี้เราภาวนาว่าพุโทโธหรือเปล่านี่กำลังภาวนาอยู่นี่คำภาวนานี่ถูกต้องไหมอย่างนี้เรียกว่าวิจารณ์สำหรับปีติได้แก่ความอิ่มใจ ความอิ่มใจหมายถึงว่าเวลาที่เราภาวนาอยู่สามารถรวบรวมกำลังใจเป็นสมาธิได้ดีพอสมควรเมื่อกำลังสมาธิทรงตัวความเพลื่มปีติเกิดขึ้นมีความอิ่มใจมีความเพลื่มใจไม่อิ่มไม่เบื่อในการที่จะเจริญสมาธิขณะที่ทรงจิตที่ทรงอยู่ในสมาธิ คอา่อาตอนนี้สำหรับปีตินี้มีอารมณ์ใกล้กับฌานมากบางทีบางท่านที่มีความเข้าใจไม่ถึงคิดว่าเป็นฌานสมาบัตินี่ว่ากระทึงที่ฌานที่หนึ่งนะนอาการของปีตินี่มีห้าอย่างคือหนึ่งน้ำตาไหลหนึ่งขนพองสยองข่าว คือขณะที่ภาวนายอยู่ไม่มีจิตเอิบอิ่มอยู่มีอาการขนลุกสูบซามีการขนลุกซึ่งเราไม่เคยปรากฏมาในการก่อน <c oughs> สำหรับอาการอย่างนี้บางท่านตกใจคิดว่าจะเป็นอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นบางทีถึงก็เลิกเียเลยก็มี ดังนั้นยังขออธิบายให้เข้าใจไว้ก่อนว่าเวลาที่เจริญสมาธิอาการทางกายจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่ควรจะสนใจปล่อยให้เป็นไปตามสภาพนั้นแล้วถือว่าถ้าเราจะตายในขณะที่เราทรงความดีอย่างนี้เราพอใจ นี่ยอาการที่หนึ่งในอาการขนลุกสูตดสาแต่หากว่าสมาธิยังทรงอยู่ขณะนั้นอาการอย่างนี้ก็ปรากฏหรือว่าอารมณ์ชาิอารมณ์สมาธิของเราถอยลงมาต่ำกว่านั้นอาการอย่างนี้ก็หายไปนี่แต่หากว่าอารมณ์สมาธิสูงขึ้นไปกว่านั้นอาการนี้ขนลุกสูดสาจะหายไป จะมีอารมณ์สบายมีความเอิบอิ่มดีขึ้นอาการที่สองอาจจะปรากฏคือน้ำตาไหลอาการน้ำตาไหลของปีตินี่สำหรับที่ท่านทรงอารมณ์ยังไม่ดีนักก็จะมีอาการปรากฏเฉพาะเวลาที่เราทรงสมาธิเท่านั้นเวลาเลิกแล้วก็อาการอย่างนั้นก็ไม่ปรากฏ นี่สำหรับบางท่านอารมณ์ปีติตัวนี้คืออารมณ์เป็นใกล้จะถึงปฐมฌานมีอาการทรงตัวบางครั้งที่มีบุคคลผู้หนึ่งคู้ดใดก็พูดอะไรเป็นที่ปลื้มใจหรือเนื้อหรือเนื้อนึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆคุณอย่างใดอย่างหนึ่งหรือใครครับรารบอย่างใดอย่างหนึ่งท,ที่เป็นอารมณ์เกี่ยวกับกุศล น้ำตาก็ไหลบางรายก็ไหลมากจนกระทั่งเกิดอาอชาวบ้านเพราะต้องใช้ผ้าขนซับน้ำตาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏก็ขอบรรดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลายจงอย่าตกใจว่านั่นแสดงว่าอาการสมาธิที่ทรงทุกปีติอันดับที่สองก็เราทรงตัว ถือว่าเป็นการทรงสมาธิอยู่ตลอดวันทั้งๆท,ที่เราไม่รู้ตัวถึงแม้ว่าการที่หนึ่งก็เหมือนกันนี่ถ้าปีติระดับที่สองนี่ผ่านไปแล้วปีติที่สก็จะปรากฏอาการปรากฏก็คือจะมีร่างกายโยกไปโยกมาโคลงไปโคลงมาโคลงข้างหน้าโคลงข้างหลัง บางดีโคลงมากเหมือนกับอาการจะลม้มแต่ว่าจิตใจมีความชุ่มชื่นจิตใจมีความอิ่มเอิบจิตใจมีการทรงตัวดีถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏเพื่ทราบว่าสมาธิของท่านสูงขึ้นเป็นถึงระดับปีติที่สามตอนนี้มาปีติที่สี่ มีอาการสั่นเทิมคล้ายๆกับปลุกพระบ้างบางทีก็เต้นตึงตังโครงครามบ้างบางทีก็มีตัวลอยพ้นขึ้นจากพื้นลอยขึ้นไปบนอากาศบ้างถ้าการอย่างนี้ปรากฏก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงปล่อยไปตามสภาพว่าจิตมีความมั่นคงทรงตัวดี ่อาการอย่างนี้ผ่านไปก็เป็นปีติที่ห้ปีติที่ห้านี่จะมีอาการทราบสั้นร่างกายสู้ซาคล้ายๆก็ว่าตัวโปรง่งเหมือนไม่มีอะไรกายทั้งหมดดูว่าเบาไปทั้งหมดหน้าตารู้สึกว่าจะใหญ่ขึ้นจะโตขึ้นจะมีอาการสูงขึ้นดูมืนว่าตัวใหญ่มากนี่เป็นอาการที่มันปรากฏทางจิต แต่ความจริงเนื้อตัวหน้าตาก็อยู่เป็นปกติเป็นอาการของปีตินั่นเองอาการอย่างนี้เกิดขึ้นจิตใจจะทราบซ่านจะสู้สาม,มารถและมีอาการทรงตัวดีมากนี่เป็นปีติที่ห้าถ้าปีติขึ้นระดับถึงขึ้นถึงระดับนี้แล้วคือว่าขึ้นตั้งแต่อันดับที่สามขึ้นมา ท่านที่ทจเจริญเพื่อกมามฐานจะรู้สึกว่าไม่อิ่มไม่เบื่อในการจเจริญสมาธิจะนั่งอะไรจะทำอะไรจะกำหนดจิตจะกำหนดจิตเพื่อปรารถนาจะเพื่อทรงสมาธิอะไรจะทำได้ทันทีแต่อาการของปีติทัหานีเขาวันดาท่านทั้งหลายโปรดทราบว่าย่อมจะไม่ปรากฏแกบคุคคลทุกคนเหมือนกันทุกอย่าง บางท่านจะปรากฏอย่างใดอย่างหนึ่งบ้างแต่บางทีอาการทั้งห้าประการนี้อาจจะไม่ปรากฏกับบคุคคลใดบุคคลหนึ่งเลยก็ได้บางคนจะมีแต่การชุ่มชื่นเสมอๆเ,เป็นปกติอย่างนี้ก็มีที่พูดวันนี้แสดงที่อาการปีติห้าอย่างก็เพื่อท่านทั้งหลายจะได้ทราบ ว่าการอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเกิดขึ้นมาทางกายก็ขอบรรดาท่านพุทธบริสัททธงหลายจนอยาสนใจปล่อยไปตามสภาพของมันมันจะเป็นยังไงก็ช่างแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีติที่สี่บางทีจะมีท่าทางมากอาจจะลุกขึ้นยืนขาเดียวบ้างบางทีทำท่าเหมือนนั่งเก้าอี้ลมบ้าง บางทีอาจจะเป็นนอนอยู่บนไม้อันเดียวบ้างทึ่งยามปกติเราทําไม่ได้แต่ว่าอาการปีติอย่างนั้นปรากฏมีขึ้นได้ทําได้ถ้ามันเลิกถอนจากสมาธิแล้วเราทําไม่ได้ถ้าเมื่อปีติแต่ห้ารายการนี้มันจะปรากฏมากเกินไป เราก็พยายามควบคุมกําลังใจคิดว่าต่อที่นี่ไปจะไม่ยอมให้กําลังอาการอย่างนั้นปรากฏแก่ก,กายของเราคุมสมาธิให้ทรงตัวอย่างนี้ได้ก็จะดีแา่ที่นามาพูดนี้ก็เพื่อจะให้บรรดาท่านหลายมีความเข้าใจพระวีหลายท่านด้วยกันเมื่อกระทบกับปีติอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าก็มีอาการตกใจ กลัวบางทีถึงก็เลิกเสียเลยก็มีนี่สำหรับปีติตัวที่หเป็นกำลังมีปีติที่มีกำลังสูงทำสมาธิเอ้ทรงตัวได้ดีเมื่อปีติผ่านไปก็เข้าสุขความจริงปีติบางขณะเช่นปีติตัวที่ห่งที่เรียกว่าขนลุกสูดชาหรือขนพองสยองกล่าวเกิดขึ้นก็จิตอาจจะถึงสุขเลยก็ได้ จิตอาจจะเข้าถึงปฐมฌานก็ได้เมื่อขณะที่จิตเข้าถึงผ่านปีติไปเข้าถึงความสุขตอนนี้บรรดาทั้ง,งหลายจะสังเกตได้ว่าเราจะนั่งนานสักเท่าไรก็ตามจะนอนนานสักเท่าไรก็ตามยืนนานเดินนานสักเท่าไรก็ตามอาการทั้งหมดของร่างกายจะไม่รู้สึกไม่รู้อิ่มไม่รู้เบือ่อ จะไม่รู้ว่าการเจ็บไม่รู้ว่าการปวดไม่รู้ว่าการเมื่อยต่อเมื่อเราถอนสมาธิแล้วจึงจะรู้สึกว่าปวดว่าเมื่อยสำหรับตอนที่จิตเข้าทังปีติก็ดีเข้าทึงสุขก็ดีอย่างนี้องค์สมเด็จพระจิน์สีบรุรมศาสัาสัมมาสัพพุธเจ้าทรงเรียกว่าอุปจารสมาธิ หรือว่าถ้าจะเรียกในฌานก็เรียกว่าอุปจาระฌานและตอนนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทอารมณ์จิตเริ่มเป็นทิพย์เมื่ออารมณ์จิตเริ่มเป็นทิพย์แล้วก็สามารถจะเห็นภาพที่เป็นทิพย์ได้จะสามารถได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้แต่ถ้าว่าไม่นานส่ว็บเดียวก็หายไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเห็นภาพที่เป็นทิพย์ก็ดีเราเห็นภาพเราดินดินเสียงที่เป็นทิพย์ก็ดีเมื่อเราเห็นภาพหรือได้ยินเสียงจิตจะพลัดจิตจะไปจับในภาพหรือเสียงอารมณ์ของสมาธิที่ทรงตัวไม่ดีอยู่แล้วก็เคลื่อนเมื่ออารมณ์ของสมาธิเคลื่อนภาพนั้นก็หายไปเสียงก็หายไป ฉะนั้นในขณะที่ท่านจิตของท่านเข้าถึงอุปจารสมาธิตอน,นี้ก็จงอย่าสนใจกับภาพที่ปรากฏหรือว่าอย่าสนใจกับเสียงที่ปรากฏสนใจไว้อย่างเดียวคืออารมณ์ที่เราต้องการเดิมได้แก่การภาวนาหรือว่ากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกหรือว่าการพิจารณา นี่ต่อไปเมื่อจิตก,ก้าวจากสุขแล้วก็เข้าถึงเอกคตารมเป็นปฐมฌชานความจริงอาการจริงๆเมื่อเข้าถึงปีติสุขเอกคตานี่มันใกล้กันมากบางทีก็ช่วขนาจิตเดียวแต่ที่พูดกันนี่ก็พูดก้นตามหลักวิชาเพื่อบรรดาท่านทั้งหลายจะได้รับทราบไว้ขนาที่จิตเข้าถึงเอกเข้าไปถึงปฐมฌชาน เป็นเอกคาตารม์อันนี้จิตจะทรงตัวไม่มีอารมณ์คิดจิตจะนิ่งสนิทมีความสบายถ้าจะภาวนาอยู่ก็ภาวนาเฉยๆจะไม่สำหรับเสียงที่มาจากภายนอกจะไม่เป็นภัยสำหรับจิตหมายความว่าหูได้ยินเสียงภายนอกชัด แต่ว่าแล้วก็เรารู้เรื่องทั้งหมดแต่ว่าไม่รำคาญในเสียงว่าเราไม่รำคาญเลยในเสียงเสียงจะมายัางไงก็ช่างเราก็ภาวน,นาพิจารณากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกได้แบบสบ,สบายๆเหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นการของปฐมฌาน นี่สำหรับที่จิตจะเข้าถึงปฐมฌานนี่มันมีอาการอีกอย่างหนึ่งบางทีพอจิตมีอารมณ์สบายก็รู้สึกว่ามีอาการวูบคล้ายกระตกลงมาจากที่สูงแล้วก็ไม่สามารถจะคุมจิตได้ตามอารมณ์เดิมอย่างนี้ขอบรันดาท่านพุทธบริษัทกึงทราบว่านั่งจิตทรงอยู่ในปฐมฌานได้ไม่มั่นคงนะัก จิตพลัดจากฌานมีอาการวูบคล้ายโจกตกจากที่สูงแต่ก็จงอย่าตกใจเมื่อไม่สามารถจะคุมราอารมณ์ได้เท่าเดิมก็คุมอารมณ์เท่าที่มันทรงอยู่ได้รักษาอารมณ์จิตสบายไม่ชาจิตก็จะสามารถทรงปฐมฌานได้แบบสบายๆอาการวูบจะไม่ปรากฏ <c oughs> นี่เรียกว่าเป็นลักษณะของฌานที่หนึ่ง นี่สำหรับข้องฌานที่สองท่านบอกว่ามีองค์สามเพื่อฌานที่หนึ่งมีองค์ห้าฌานที่สองมีองค์สามคือมีปีติสุขเอกคตาตัดวิตกวิจารเป็นเส้นได้ข้อน,นี้เรื่องฌานที่สองนี่เป็นเรื่องยุ่งสำหรับนักปฏิบัติอยู่ก็เพราะว่าการปฏิบัติมาแล้วไม่ทราบว่าอะไรมันเป็นวีตกวิจาร นักศึกษานักเทศน์นี่พลาดกันมาสมรรถไม่แต่อาตมาเองเป็นผู้พูดก็เช่นเดียวกันเมื่อขณะที่ฝึกระยะตนจิตเข้าถึงทุติยฌานคือฌานที่สองเกิดมีความไม่เข้าใจเพราะว่าตัดวีตกวิจณ์ก็ได้วิตกก็ได้กันึกว่าจะภาวนาและวิจณ์ก็ได้แก่ตัวรู้อยู่ว่าภาวนา ตอนนี้พอจิตเข้าถึงทานที่สองคำภาวนาหายไปเฉยๆหยุดไปเองเมื่อคำภาวนาหยุดไปเองแล้วก็มีแต่ว่ามีใจสบายชุ่มชื่นดีกว่าเพราะว่าไม่มีตกวิจารณ์นีมีแต่ปีติเขาเริ่มก็มีความชุ่มชื่นสบายนล่วก็สุขเอกคตาอารมณ์ทรงตัวดีกว่า ชานที่หนึ่งเราจะตอนนี้จะรู้สึกว่าลมให้ใจเบาลงไปหน่อยกว่าเดิมว่าชาญที่หนึ่งตอนนี้ก็มีหลายหลายท่านเมื่อจิตถอยลงมาถึงปฐมวาชายคือทรงชาญที่สองได้ไม่นานรู้สึกตัวว่าตายจริงที่เราลืมภาวนาไปเสียแล้วหรือหรือว่าเราหลับไป แต่ความจริงนั้นไม่ใช่หลับฉันหลับมันก็งูกอาการจะงูกไปข้างหน้าหรือข้างหลังตอนนี้ไม่ใช่หลับคือจิตเป็นเข้าถึงวัฏโมชรันต์ทิ้งภาวนาไปเองแ่เข้าถึงฌานที่สองคือทุติยฌานจะทิ้งภาวนาไปเองนี่โนนปรดเข้าใจไว้ด้วย จะมีแต่ความเอิบอิน่นจิตจะทรงตัวมากขึ้นจะเราจะทรงสมาธิในรวดเร็วกว่าเดิมล้วสามารถจะทรงเวลาได้นานกว่าเดิมตามความต้องการนี่พอถึงฌานที่สามท่านกล่าวว่าฌานที่สาม,มีองค์สองคือตัดปีติทิ้งไปเหลือแต่สุขกับเอกคตา สำหรับอาการที่สามนี้จะรู้สึกอารม์ให้ใจเบามากร่างกายเราจะตัดความอิ่มเอิบจะหายไปหรือถ้าความสุขเยือกเย็นมีความสบายสบายขาดความอิ่มแต่จิตจะทรงตัวมากอารมณ์จะไม่เคลื่อนไหวหูจะได้ยินเสียงภายนอกเบาลงไปมาก เสียงที่ดังมากๆเราได้ยินเหมือนกันแต่ได้ยินเบามากมีการทรงตัวแนบแน่นสนิทมีความรู้สึกเหมือน,นว่าร่างกายเข้าเกรงไปทั้งตัวแต่ความจริงนั่นเป็นเรื่องอาการของจิตไม่ใช่เรื่องอาการของกายแล้วตอนนี้เท่าคนนั้นหลายเข้าถึงชานที่สา แล้ว่าทรงฌานที่สามได้ดีสมมุติว่าเช้ามืดทันตื่นขึ้นมานอนอยู่แล้วนั่งอยู่ก็ตามจิตทรงสมาธิทึ้งฌานที่สามได้ดีวันทั้งวันวันนั้นรู้สึกว่าเราไม่ต้องการอยากจะพูดกับใครอาการพูดมันยังน้อยทั้งวันเพราะว่าจิตมันทรงตัวได้ดี จากการมีอย่างนี้ก็ท่านท่านก็ขอให้ท่านภูมิใจว่าเราทรงฌานได้ดีมากแต่ถ้าวันเลิกแล้วก็อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะสนทนาปราศัยอยากจะพูดมากก็นั่นได้กระแสดงว่าสำหรับอารมณ์ที่เป็นฌานของท่านมันได้แต่เวลาที่นั่งอยู่หรือปฏิบัติอยู่เท่านั้นเพราะเวลาเลิกแล้วกำลังฌานมาันไม่ได้ตามจิตเขาไปตามจิตเขท่านไปด้วยอย่างนี้ไม่ดี ควรจจพยายามรักษาให้มันทรงอยู่ได้ทั้งวันถ้าทรงไม่มากก็ทรงน้อยอย่างน้อยที่สุดที่สุดแค่จิตยงอยืนอุปจาระสมาธิแล้ววันทั้งวันนี้เราสามารถจะทรงได้ถ้าจิตตั้งอยู่ในอุปจาระสมาธินี่เราก็คุยกับชาวบ้านได้แต่คุยน้อยไปหน่อยถ้าจะพูดก็พูดในเรื่องที่เป็นสาระจริงๆเรื่องที่เป็นอกุศลทุกอย่างจะไม่ยอมพูด ใจจะไม่ยอมคิดในเรื่องของอกุศลตอนนี้มาถึงฌานที่สี่ฌานที่สี่เงกล่าวว่าตัดสุกเสียได้มีองค์สองเหมือนกันตัดสุขออกไปเหลือแต่เอกคตาและเพิ่มอุเบคาเข้ามาเอกคตานี่แปลว่ามีอารมณ์เป็นเดียวมีอารมณ์เป็นหนึ่ง จากนั้นเมื่อมันตัดสุขโอเวได้หรือเอกตาก็จิตก็จะทรงตัวเฉยๆโอเบขาประสาทภายนอกสั้มดไม่สัมผัสเสียงไม่สัมผัสกันกระทบกระทัท่งคือไม่รับการสัมผัสเสียงจะมาภายนอกดังเท่าไรก็ตามทีหูจะไม่ดียินเสียงภายนอกการสัมผัสจากรมแรงก็ดี เหลือบยุงจะเข้ามาเกาะตัวก็ดีไม่มีความรู้สึกแต่ว่าอาการทางจิตไม่เชลับมีความรู้สึกมีสติสัมปชัญญะทรงตัวเป็นคนมีสติสัมปชัญญะดีมากมีความสว่างสวัยในจิตจงจะลืมว่าคําว่าฌานนี่ไม่ใช่นางหลับจิตจะทรงตัวสมาธิจะดีสติสัมปชัญญะจะสมบูรณ์ นี่เป็นการฝึกอารมณ์จิตของเราให้มีการทรงตัวเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ที่จะเจริญวิปัสนาญาณสำหรับฌานสี่ทั้ง4อย่างนี้ปฐมชัยก็ดีทุาาทาาติยชัยก็ดีตติยชัยก็ดีเจตุตชัยก็ดีเนื้อเท่าว่าเป็นภาษาไทยก็ฌานที่หนึ่งที่สองที่สที่สเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุด คือบรรดาพิสุทม์สมณรก็ดีอุมบาสกกุมบาสิกายก็ดีจะเป็นผู้มีสติสมบูรณ์จะมีอารมณ์เป็นกุศลอยู่ตลอดเวลาหรือไม่จะาสามารถควบคุมกำลังใจให้ดีจามแบบจรณะทั้ง1ิเอ็ดข้อที่กล่าวมาข้างตน้นหรือไม่นั้นก็อยู่ที่กำลังสมาธิีนเอง หรือว่ากําลังสมาธิของท่านได้ทรงฌานสูงเรื่องยุ่งภายในใจมันก็ไม่มีถ้าใจมันไม่ยุ่งปากมันก็ไม่ยุ่งกายมันก็ไม่ยุ่งนี่ถ้าหากว่าท่านหลายสามารถทรงได้ฌานที่หนึ่งก็ดีฌานที่สองก็ดีฌานที่สามก็ดีทิงฌานที่สี่ยิ่งดีมากไม่เวลาเชา้ชามืดเช้ามืดนี่เป็นเรื่องสําคัญ ถ้าตอนเช้ามืดจิตของท่านทรงฌานาได้ปล่อยให้ลมแนบสนิทต,ตามที่กำลังจะทรงได้นั่นก็หมายความว่าเจรณะทั้ง15้าข้อคือหนึ่งสีรสมถาท่านท่านก็เป็นผู้มีศีลสมบูรณ์บริสุทธิ์ศีลไม่บกพร่องอินทรีย์สวงวรการสํารวมตาหูจมกูกลิ้นกายดีทั้งหมดเพราะใจมันทรงตัวในด้านกุศล ตาไม่เสียหูไม่เสียจมูกไม่เสียเป็นต้น,นา้ฉะนนมัตตัญญาการรู้จักประมาณในการบริโภคผู้ทรงชานี่ฉันอาหารไม่มากนักแต่ยังไม่ถึงจะไปลดอาหารมันนะปล่อยมันตามสบายเพราะการทางใจมันอิ่มเรื่องลดอาหารไม่มีการยุ่งพิจารณาอยู่เสมอว่าเรากินเพื่อทรงอยู่เพราะความหลงไม่มี กายคริยานนโยกก็เป็นผู้มีสติสมบูรณ์เมืน่อคนเตือนอยู่ศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจ้ามีสมบูรณ์แบบไม่บกพร่องความระอายต่อบาปคือหิริโอตตกอต,ตะปะความเกรงครัวตะผลของความชั่วมีอยู่พระหุสจจะความทรงจำของผู้มีสมาธิดีจะมีอยู่เป็นปกติ วิทยะความเพียงก็จะทรงตัวสติก็จะทรงอยู่เสมอปัญญาจะรอบรู้เพราะปัญญานี่ถ้าจะเกิดได้ก็เพราะอาศัยกำลังของสมาธิเป็นสำคัญเป็นอันว่าเมื่อบรรดาท่านพโยคาวาจรทุกท่านสามารถทรงฌานได้จะเป็นฌานไหนก็ตามเราจิตขึืนท่านไม่ละเมิดไม่ละทิ้งในฌานในยามเช้ามืด เป็นอันว่าจรณะทั้งสิบห้าบริการจะสมบูรณ์แบบเป็นก็เป็นหนึ่งว่าท่านเป็นผู้ทรงอิทธิบาทสีบท่บอ้ทนบริบูรณ์และก็สามารถจะทรงความดีในบารมีสิบระการในขอบทนอาดาสำหรับวันนี้เรื่องเจรณะสิบห้าก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้